ที่น่านน้ำประเทศอังกฤษ เจ้าหน้าที่พบเรือต้องสงสัย เข้าไปตรวจสอบพบเพียงจดหมายหนึ่งฉบับ เขียนข้อความที่น่ากลัว ขอให้พระเจ้าคุ้มครองคุณ ขบวนคาราวานลำเลียงวัตถุลึกลับไปท่าเรือ กัปตันรับสมัครคนงานที่ทำงานบนเรือ มีการลำเลียงกล่องสินค้าขึ้นเรือ เรือแล่นออกทะเล เพียง 3 วัน เกิดเหตุการณ์ประหลาด สุนัขที่ขึ้นไปบนเรือโดนฆ่าอย่างอนาถ สัตว์ต่างๆ ถูกกัดกินเลือดสยดสยอง กัปตันและลูกเรือช่วยกันค้นหาต้นตอ ก็พบหญิงสาวคนหนึ่ง เธอสลบอยู่ใต้ท้องเรือ พระเอกเป็นหมอพาเธอมารักษา ท่ามกลางคำคัดค้านของหัวหน้าและลูกเรือ รุ่งเช้าวันนั้น คนเฝ้ายามบาดเจ็บอยู่บนเสากระโดงเรือ พวกเขาจึงพาตัวมารักษา หญิงสาวฟื้นขึ้นมาพร้อมกับอาการหวาดกลัว พูดถึงปีศาจและการสละเรือ ยามที่ป่วยลุกขึ้นมากลางดึก ไล่จับเด็กชายหลานกัปตัน เขาพยายามเอาชีวิตรอดหลบไปอยู่ในห้องเก็บของ ปีศาจบินมางาบเขาทันทีทันใด รุ่งเช้า ยามที่คลั่งถูกมัด จนถูกแสงแดดมอดไหม้ไป กัปตันทำใจไม่ได้ ร่างหลานเขาโดนแสงมอดไหม้ไป ทุกคนตามหารังปีศาจจนพบ แต่มันหนักเกินไป จึงวางแผนทำลายเรือกำจัดปีศาจ ลูกเรือหนีพายเรือฉุกเฉินออกไป มันก็บินไปดูดเลือด ได้ยินแต่เสียงร้อง ทุกคนพยายามสู้ แต่หมดหนทาง พวกเขาตายจนจะหมด การสู้เพื่อเอาชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย หญิงสาวโดนแสงแดดมอดไหม้ไป เขาลอยคอกลางทะเลโดดเดี่ยวจนถึงฝั่ง นึกว่าพ้นมาแล้วที่ไหนได้ เลือดที่มันได้ลิ้มลองแล้วมีหรือที่มันจะปล่อยเขาไป